เริ่มต้นเลยอันดับแรกก่อนที่จะเตรียมบ่อ เราจะให้ความสำคัญกับ เชื้อในดินในเลนมากเพราะอะไร เพราะว่าในการเลี้ยงเนี่ยนะคะถ้าใครที่เลี้ยง พี อี หรือว่าไม่ได้เลี้ยง พี อี โอกาสที่คนเลี้ยง พี อี แล้วจะเจอเชื้อใต้ พี อี เนี่ยมีสูง วินัยที่ฟาร์มเราทำมาตลอดคือทุกครั้งนะที่เราจับกุ้งเสร็จเราจะเปิด พี อี ฉีดเลนนี่คือสิ่งที่เราทำมาตลอด และเราคิดว่าอันนี้แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราสามารถสตาร์ทในการเลี้ยงกุ้งได้ง่ายขึ้น หลายๆท่านจะมีแนวความคิดว่าถ้าระหว่าง เปิด พี อี แล้วปิด มันจะมีรอย มันจะมี การปะรอยต่างๆที่ทำให้เลนสามารถเข้าไปได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะถ้าเราไม่เปิดเขาเลยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าใต้ พี อี อ่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่หมักหมมอยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่ๆจะใช้วิธีแบบไหนขออย่างเดียวที่ต้องตรวจเช็คคือขอให้ตรวจเช็คว่าใต้ พี อี เรามีเลนมีเชื้อโรคหรือไม่นะคะ ถึงแม้ว่าในการเปิด พี อี แล้วปิดเนี่ยบ่อมันจะไม่สวยแต่สิ่งที่เราได้คือเรื่องความสะอาดความพร้อมที่เราจะเริ่มเลี้ยงกุ้งแต่ถ้าเราบ่อสวยเราไม่ไปรื้อไม่จับต้องอะไรกับมันเลยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าใต้บ่อที่มันสวยงามที่เราไม่กล้าที่จะไปดึงหมุดมันขึ้นมาเนี่ยมันมีเชื้อโรคอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง หลายๆเคสหรือหลายๆคนนะคะที่เลี้ยง พี อี แล้วแบบว่าเลี้ยง พี อี แล้วเลี้ยงเลี้ยงยากอะไปไม่รอดอะ เราได้กลับมาดูไหมว่า พี อี ที่เราใช้งานมันอยู่เนี่ยเราดูแลมันดีหรือยังมันมีอะไรหมักหมมอยู่ใต้ พี อี ไหม หลายๆท่านนะที่เล่าให้ฟังว่าเลี้ยง พี อี เลี้ยงไม่ได้แต่พอเอา พี อี ออกเลี้ยงได้ มันก็เข้า กับโจทย์ตรงที่ว่าถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการ พี อี ให้สะอาดได้การไม่มี พี อี เนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะอะไรเพราะไม่มีบ้านให้เชื้อโรคมันเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะอันนี้ผลจากการตรวจ เชื้อในเลนเราจะเห็นเลยว่า มีเชื้อเยอะแล้วก็มี จุดแก๊สไข่เน่านะคะ นับต่อมาเราดูเรื่องการกำจัดหอย ถ้ามีหอยหรือบางทีเราทิ้งช่วงพักบ่อไว้เนี่ยหอยจะมาเยอะมากเราควรจัดการตรงนี้นะคะเทคนิคการใช้สินค้าให้มีประสิทธิภาพคือ ยาฆ่าหอยเมื่อเราสาดไปแล้วเนี่ยเราควรจะโรยมันที่ริมบ่อด้วยเพราะอะไรเพราะบางทีหอยมันหนีขึ้นมามันจะเดินขึ้นมาที่ริมบ่อนะคะไต่ขึ้นมาเราควรจะโรยตรงนี้ไปด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มันแพร่ออกไปนอกบ่อ จากการที่เราเปิด พี อี ฉีดเลน เราจะโรยปูนร้อนทุกครั้งนะคะอันนี้สำคัญมากปูนร้อนช่วยเรื่อง อี เอส พี และเชื้อโรคต่างๆในดิน อัตราการใช้ สามร้อยถึงห้าร้อยกิโลต่อไร่ถ้าใครเคยเป็นขี้ขาวเคยเป็นโรคก่อนนี้มาก่อนแนะนำว่าให้ใส่ให้เข้มข้น การใช้ปูนร้อนให้มีประสิทธิภาพนะคะ โรยไปแล้วควรจะให้มันมีน้ำแฉะๆเพื่อให้ปูนร้อนเนี่ยมันได้ทำงานอย่าหวานแห้งนะคะประสิทธิภาพการทำงานมันจะลดลง การเตรียมบ่อที่ฟาร์มเนี่ยใช้การทรีตน้ำอยู่สองอย่างเท่านั้นที่ทำให้เราลดต้นทุนได้มาก คือเราใช้คลอรีนกับแอนตี้โฟ เราจะใช้คลอรีนนะคะ สามสิบห้า พี พี เอ็ม แล้วตามด้วยการใช้แอนตี้โฟ แอนตี้โฟเนี่ย หลักการใช้ของเราเนี่ยอันดับแรกเราจะเอาน้ำเข้ามาประมาณ สามสิบ เซนครึ่งน่องนะคะ เราก็ใส่แอนตี้โฟลงไป อันนี้เราเรียกว่าการดองน้ำ ดองเพื่ออะไร มันจะเข้มข้นและทำให้ ตัวยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันซึมเข้าไปในพื้นดินได้ดี ทิ้งเอาไว้สักหนึ่งวัน หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้าบาเพื่อให้ถึงระดับน้ำเลี้ยงที่เราตั้งค่าไว้จะ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดเจ็ด ก็แล้วแต่ที่เรา กำหนดความสูงตรงนี้เอาไว้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งเคสก็คือว่ากรณีว่า เราเคยเป็นตัวแดงหรือหัวเหลืองมาก่อน เราไม่มั่นใจอะว่าพอเราเตรียมน้ำแล้วเนี่ยมันยังมีเชื้ออยู่ไหม หลักการที่เราทำนะคะแบบไม่ต้องยากซ้ำซ้อนแต่ว่ามันสามารถตรวจเช็คได้คือเราจะกระชังมาเอากุ้งมาปล่อยในนั้นนะคะสักสี่ห้าตัวก็ได้ให้มันอยู่สัก สามสี่ วัน แต่กุ้งที่มาปล่อยจะต้องปลอดเชื้อนะคะ ไม่มีเชื้อตัวแดงหรือหัวเหลืองมานะ พอเราเทสตรงนี้เนี่ยเราเอาขึ้นมาแล้วก็เรามาตรวจด้วยชุดตรวจนะคะ ชุดตรวจเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ทำให้เรารู้ผลได้ง่ายนะคะ นอกจากแบบหลักร้อยเอง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะมี เราวัดทุกอย่างด้วยผลทางวิทยาศาสตร์ เราจะไม่ใช้การอนุมานหรือการคาดเดา ซึ่งอันนี้จะชัดเจนว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ เพื่อเราจะตัดสินใจว่าเราจะลงกุ้งไหม กรณีตรวจแล้วมีเชื้ออยู่ ขอแนะนำว่าอย่าดันทุรังลง ขอให้เคลียร์ใหม่ แจ้งพี่คนขายลูกกุ้งเลยว่าขอเลื่อนการลงกุ้งไปก่อน บ่อยังไม่พร้อม อย่าลงกุ้งทั้งๆที่บ่อยังไม่พร้อม สโลแกนคล้ายๆกันเลยค่ะว่ามีลูกเมื่อพร้อม อันนี้ก็เหมือนกันเลี้ยงกุ้งเมื่อพร้อมนะคะ เมื่อพร้อมเราค่อยลงเขา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อลูกกุ้งมาส่ง สิ่งแรกที่เราจะทำคือทำ stress test แล้วก็เราจะ เพาะผลเชื้อ ถ้า stress test ผ่าน ลำดับถัดมาที่เราจะทำคือเราใช้ Aqua Care ให้ลูกกุ้งเพื่ออะไร เขาเดินทางมาไกล เขาเพลียนะคะเขาแบบ อาจจะไม่ค่อยมีแรงจะว่ายน้ำ พอเราให้ตัวนี้ซึ่งเป็นตัววิตามิน จะทำให้ลูกกุ้งเนี่ยเขาสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ พร้อมที่จะลงไปว่ายน้ำในบ่อได้แล้ว ส่วนผลเพาะเชื้อเนี่ยเราก็ต้องรอดูผลวันรุ่งขึ้น พอวันรุ่งขึ้นผลออกมาตามในภาพ สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อว่า เราจะจัดการเขายังไง เราจะแก้ปัญหาเขายังไง การตรวจทุกอย่างมีความสำคัญ อยากให้พี่ๆทุกคนตระหนักให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะถ้าเรารู้เท่าทัน เรารู้ก่อนว่าเราเจออะไร เราจะบริหารจัดการได้ดี และจะทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินมาก หรือต้องไปเหนื่อยมากระหว่างทาง เมื่อเบื้องต้นเราเห็นแล้วว่าผลแบบนี้นั้นสิ่งที่เราต้องจัดการว่า เราจะต้องดูแลเขามากขึ้น เราจะต้องบริหารจัดการเขาให้เข้มข้นมากขึ้น เพราะเขามีเชื้อมานะคะ ในการตรวจนับลูกกุ้งเราเองก็สนใจเรื่องเครื่องมือแล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ๆเราก็ไปซื้อเครื่องนับจำนวนและขนาดลูกกุ้งมาซึ่งมันก็มีความแม่นยำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราเห็นเออที่เวียดนามเขาใช้เราก็อยากจะลองบ้างว่าเออใช้แล้วมันเป็นยังไงซึ่งล่าสุดทราบมาว่าที่ น่าจะเป็น น้องที่จังหวัดตรังและนักศึกษานะคะกำลังทำเครื่องมือนี้อยู่ก็น่าสนใจถ้าคนไทยทำได้และน่าจะได้ต้นทุนที่ถูกลงนะคะ จากการที่เรา ตรวจ เพาะเชื้อลูกกุ้งขอบล่าสุดที่เราเพิ่งจับไปเนี่ยนะคะ เราเจอเชื้อ อี เอช พี เนี่ยยี่สิบกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสองบ่อนี้คือที่แรกเนี่ยเราจะมีการตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่า เรา ขอ อี เอช พี ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเรามองว่าเราจัดการกับมันได้แต่อีกบ่อหนึ่งเนี่ยเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มองหน้ากันในทีมงานว่าเอายังไงดีน้องๆเขาก็ลุยพี่เอาสักตั้งหนึ่งโอเค เราก็ลุยลงสองบ่อ ที่ปริมาณเม็ดไขมันน้อยอันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ให้อาหารมานะคะแต่น้องก็สุขภาพดีนะเพราะถามคนขับรถมาส่งแล้วว่าเอ้ยทำไมเม็ดไขมันน้อยพอเขาบอกโอเคเขาไม่ได้อาหารมาก็โอเคเราก็เลยต้องรีบให้เป็นการด่วนเพราะน้องหิวแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพลูกกุ้งสามสิบวันที่ฟาร์มจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก บางทีเรานึกถึงเด็กเล็กใช่ไหมคะเขาต้องการการดูแลเขาต้องการสารเสริมโภชนาการต่างๆที่พิเศษที่ดีอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราให้ความสำคัญกับลูกกุ้งสามสิบวันแรกเพราะอะไร ถ้าสามสิบวันแรกเขาอัตรารอดดีเขาแข็งแรงเขามีโอกาสที่จะไปต่อในไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้เขามีอัตรารอดดีนั่นคือกำไรของเราที่เพิ่มมากขึ้น สามสิบวันแรกเราจะคลุกของแบบไม่หวงคลุกให้เต็มที่เพราะว่าเขาใช้ปริมาณน้อยแต่ถ้าเกิดว่าทำให้เขาแข็งแรงขึ้นเนี่ยเราจะเห็นกำไรในระยะที่ใกล้ขึ้นเข้ามาแล้วนะคะสินค้าที่เราใช้เนี่ยอิมมูวิต ตัวนี้คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงตับตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องมีและใช้เป็นประจำ กุ้งเล็ก ถ้าทำได้ขอให้คลุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกมื้อเพราะกินไม่เยอะแต่มันจะเห็นประโยชน์มากขึ้นมีอิมมูวิตมีกาโนฟอสกาโนฟอสเนี่ยนอกจากเขาจะมีตัวฟอสฟอรัสแล้ว ในลูกกุ้งยุคนี้ที่เขาจะ ลอกคราบไวถูกไหมคะถ้าเรามีสินค้าหรือมีเวชภัณฑ์ที่จะไป absorb ว่าเขาลอกคราบแล้วเขาสามารถสร้างคราบใหม่ได้เร็ว นั่นคือลดการสูญเสียลดตัวนิ่มลดการที่เพื่อนจะเอาไปกินนี่ก็คือการ ลดต้นทุนลดการสูญเสียได้อีกหนึ่งทางนะคะ ช่วงปลายเดี๋ยวถ้าเห็นกุ้งในฟาร์มจะเห็นว่าจะเป็นกุ้งที่มันจะสวยเงากระจกเพราะว่าเป็นตัวกาโนฟอสจะเป็นตัวหลักประจำฟาร์ม ตัวออสโมเพกตัวนี้เนี่ย ยิ่งเหมาะมากกับพื้นที่น้ำจืดนะคะเราเราใช้ตัวนี้มา นานมากแล้วก็มองว่าเป็นตัวที่ช่วยเรื่องตัวแน่นน้ำหนักดีนะคะเหมาะมากเลยกับกุ้งเล็ก ส่วนในการตัดเชื้อในน้ำในช่วงสัก ยี่สิบ วันแรก เรามองว่าโอเคเขายังเล็กไปเราจะใช้ตัวยาฆ่าเชื้อที่ประสิทธิภาพเหมาะกับลูกกุ้งวัยวัยตัวเล็กๆอย่างนี้เราก็ใช้ไวโรไซด์เป็นโพแทสเซียมโมโนเปอร์ซัลเฟตที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ยี่สิบ วันเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมาใช้แอนตี้โฟแล้วแต่ว่าลดโดสการใช้ลงนะคะ